ดูดวงชาวราศีเมถุน นอนอยู่ดีๆ ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun นะผมจะรับทรัพย์รวยโชค เกิดมาบนโลกมนุษย์จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง จะติดต่อการค้าเจรจาการขาย ก็จะเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคนที่ใช่ อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงทะเลาะวิวาทจัดหนักจัดเต็ม ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ชอบ เจอในสิ่งที่ใช่ ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งชลอด นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำ เต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดท่านจะได้จับมือได้พบได้เจอกับคนที่ใช่ เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ปัญหาต่างๆที่เจอเรื่องราวเข้ามารุมเร้าจะได้แก้ไขปรับปรุงหนี้สินต่างๆจะได้มาลายหายหมดไปสิ้น ท่านจะได้รับถ้วยทองมีเงินทองมีบารมีมีวาสนามีแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้านทำไมจะไม่ได้ เพราะนั้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี นางฟ้าบนสวรรค์ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์จะต้องร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงแบบนี้รวยรวยรวยเกิดขึ้นขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะผมโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะขึ้นอยู่กับตัวท่าน เพราะฉะนั้นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายที่เข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะดวงอย่างนี้ดวงเป็นนางฟ้ามาจุติเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจะสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้า ม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกคึกเขิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทอง โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะผมให้ท่านชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะส่งดวงแก้วมณีให้บังเกิดให้แก่ตัวท่าน มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงไปเปลี่ยนแปรผัน นับราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การปฏิบัติดอยการรีเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์เพราะว่ามีเทวดาคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ แต่เรื่องความรักเจอเรื่องราวต่างๆท่านไม่ยอมนะผมให้ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ นะผมบางคนถึงขั้นกับขั้นขึ้นขึ้นขึ้นคาน นะผมทำอะไรมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ให้ต้องขอพรเปิดทางให้แก่เราก่อน เพราะนั้นถ้าท่านอยากเจอเนื้อคู่ที่ดีให้ท่านขอพรเปิดทางก่อน ครับท่านเทวดาเจ้าขา ข้าพเจ้าณเวลานี้ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ได้โปรดเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าได้หรือไม่ ให้ข้าพเจ้าเจอแฟนหล่อแฟนสวยแฟนเซ็กซี่เย้ายวนนะผมและร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีได้หรือไม่ถ้าได้จะมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีศาจหมู่มารเข้ามาปีศาจก็จะแพ้พ่ายไปเอง ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นอย่าพูดเยอะไม่งั้นมันจะเข้ามาลุมเล้าเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำจำแย่ นับการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นับดวงชะตาจะมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน เอเมอรัลเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าอดีตชาติเป็นนักรบเก่าตั้งแต่อดีตชาติลงมาเกิด นอนอยู่บนสวรรค์ดีๆฟ้าผ่าทั้งเปี้ยงล่วงลงมาจากสวรรค์ ตกใจตื่นอยู่โลกมนุษย์ นะผมไปเกิดอยู่บนลูกท้องใครก็ไม่ทราบครับผมโดนบันดาลให้ท่านออกมาเป็นนักรบกล้าได้กล้าเสียอีก เพราะนั้นจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดอะซันปักธงลงมาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปู่ฤาษีนำพาท่านลงมาเกิด ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองท่านจะได้มีไหวพริบต่อสู้กับคนอิจฉาให้ร้ายบนโลกมนุษย์ เพราะว่าบนโลกมนุษย์นั้นมีทั้งปีศาจหมู่มารและยังมีนะคนเกิดมาจากนรกภูมินะอสุรกายเข้ามาเป็นเปรตเทวดาเข้ามาวุ่นวายกันเต็มไปหมดเป็นเรื่องปกติ แต่ท่านจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านด้วยจิตใจที่อ่อนโยน จะนำพาซึ่งความประสมเร็จรับทรัพย์โดยโชคเพราะนั้นจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอย่ารอช้าต้องพร้อมที่จะไฟกับใครบางคน มันมันถึงเวลาที่จะต้องสู้มันก็ต้องสู้นะอย่าไปกลัวมากถ้าท่านกลัวมากท่านจะทำอะไรไม่ได้เลยในโลกนี้นะครับอะไรก็ต้องเกรงใจอะไรก็ต้องเกรงใจอย่างนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ก็ผิดนะครับงั้นท่านก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ อยู่กับบ้านเฉยๆนะครับยอมเป็นเบี้ยล่างให้เขาไป นะครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับผมถ้าท่านจะเป็นที่หนึ่งท่านต้องออกมาสู้ออกมาไฟ ออกมาทำตามความฝันของท่านท่านจะตรงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมด้วยอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาค้ำชูอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาให้มองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินปีศาจหมู่มารจะพังพินาศ เพราะนั้นอย่าไปสนใจดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีอยู่กับตัวของท่านเองครับให้มีความสุข ความฮึกเหิมจงเกิดขึ้นท่านจงคิดดูว่าในโชคชะตาของท่านจะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวไม่ได้เด็ดขาด ถ้าจิตใจห่อเหี่ยวชีวิตจะตกต่ำเบี้ยดินจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแยก ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังนับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นับด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับถูกใจสนับสนุนทางช่องได้ให้ค่าครูทางช่องได้ครับทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆให้แก่ท่านมากๆนะครับ รับฟังกันต่อยาวๆครับ
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์สูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพ ส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการทำงานสูงคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆหรือนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ให้กับทีมงานความมั่นใจและทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะช่วยให้ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานนอของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือมีโอกาสในการลงทุนที่มีแนวโน้มให้ผลตอบแทนสูงอย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิด โดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบหากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆอย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจ อาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกพร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกและความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ ส่งผลให้คุณมีทักษะการสื่อสารที่ดีและสามารถแสดงความรู้สึกของตัวเองได้อย่างชัดเจน นี่เป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นบทสนทนาที่สำคัญกับคนที่คุณสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองอ การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุนในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ